สาธุค่ะขอให้ลูกได้เงินก้อนใหญ่จากการเสี่ยงโชคด้วยเธอสาธุสาธุสาธุค่ะค่ะถ้าเรานะคะมีการอธิษฐานนะคะไดๆนะคะก็ให้เราเนี่ยหมั่นนะคะสะสมบุญนะคะการสะสมบุญที่ง่ายนะคะแล้วก็ทำได้ตลอดเวลาก็คือการบริกรรมภาวนาสัมมาอรหังค่ะ เวลาที่เราบริกรรมสัมมาอาระหังนะคะทุกครั้งนะคะเราก็จะได้คลื่นของกระแสบุญทุกๆครั้งค่ะและเวลาที่เรานะคะสะสมบุญก็ให้เรานะคะตั้งสัจจะอธิษฐานไปด้วยนะคะก็ให้ขอนะคะทีละหนึ่งเรื่องค่ะและเมื่อเรื่องนั้นสําเร็จนะคะก็ค่อยไปขอในเรื่องต่อๆไปนะคะ ซึ่งบางครั้งนะการที่เราขอในเรื่องใหญ่ๆเนี่ยนะคะกำลังบุญของเราเนี่ยที่จะหนุนส่งนะคะเป็นพลังงานเนี่ยจะต้องมีความสมดุลกันนะคะก็คือถ้าเรามีกำลังบุญที่เยอะนะคะ ผลที่เราได้เนี่ยก็จะเยอะตามพลังงานมวลบุญของเราด้วยนะคะเพราะฉะนั้นนะคะการที่เรานะคะจะได้รับโชคนะคะรับทรัพย์ก้อนใหญ่เนี่ยกำลังบุญของเราก็จะต้องหนุนส่งค่ะเพราะฉะนั้นนะคะเพื่อนๆการเมินนะคะก็จะต้องพยายามนะคะบันทึกบุญสะสมบุญให้ได้ตลอดเวลาค่ะและ พลังงานบุญนะคะที่เกิดจากการสะสมบุญเนี่ยก็จะรวมตัวกันนะคะเป็นพลังงานมวลใหญ่ในการที่จะดึงดูดรั์นะคะดึงดูดสิ่งดีๆด,ดึงดูดกระไรน,น้มิตรต่างๆเข้ามานะคะตามสัจจะอธิฐานนะคะที่เราได้ตั้งนะคะขออธิฐานนะคะไว้ค่ะโดยการที่เราจะได้รั์มาเนี่ยนะคะก็จะเป็นทรั์นะคะที่เอามาใช้ในชีวิตของเราแล้วก็ใช้เพื่อการสร้าง ประโยชน์ต่างๆนะคะซึ่งตรงนี้นะคะเราก็สามารถที่จะอธิษฐานนะคะขอนะคะจากพระเดชพระคุณนะคะหลวงปู่สดได้เลยนะคะก็ท่านนะคะก็จะให้นะคะตามส่วนตามกําลังบุญนะคะของเรานะคะที่เราได้ทํามานะคะเจ๊บก็ขอเป็นกําลังใจนะคะแล้วก็ขอให้ทุกคนนะคะที่ได้หมันปฏิบัติเนี่ยก็ขอให้นะคะได้เห็นผลลัพธ์ ที่อศัศจรรย์นะคะด้วยตัวเองทุกๆคนเลยค่ะสาธุสาธุสาธุค่ะ